ดูประเด็นเรื่องของการเมืองกันหน่อยค่ะ ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะสำหรับหน้าตาของคณะรัฐมนตรี เพราะว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ผิดตามที่โผออกมาก่อนหน้านี้นะคะ
ครับจะมีคลาดเคลื่อนนิดเดียวก็คือลูกคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ย มีหลายสำนักมองว่าน่าจะควบรองนายก
อืม
แต่หลายสำนักมองว่าโอ้โหด้วยภาษาทางการเมืองไม่น่าจะควบสุดท้ายก็เป็นแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนี้สิ่งที่คนจับตาดูก็คือเรื่องของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ถ้าเกิดว่าจะทำงานได้จะออกนโยบายได้ จะเริ่มประชุมครม.ได้ก็จะต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภากันก่อน ฝ่ายค้านเองตอนนี้ก็วางประเด็นแล้วค่ะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจะมีประเด็นอะไรบ้างที่จะต้อง พูดแล้วก็อภิปรายกัน แต่ถ้าพูดถึงโผครม.ที่ออกมาและกลายเป็นรายชื่อครม.ที่ชัดเจนเนี่ยอย่างที่บอกค่ะไม่ผิดเพี้ยนสักเท่าไหร่รองนายกรัฐมนตรีหกท่านนี้ตามที่เห็นอยู่หน้าจอเลยนะคะและก็ถือว่าเป็นหน้าตาของฝ่ายต่างๆทั้งเรื่องของฝ่ายกฎหมายฝ่ายความมั่นคงหรือแม้กระทั่งด้านเศรษฐกิจ
คือรองนายกเนี่ย ลำดับนี่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้านายกอนุทินไปต่างประเทศคนที่จะ รักษาการก็จะเป็นคุณพิพัฒน์ ถ้าคุณพิพัฒน์ไปต่างประเทศกับนายกอนุทินก็จะเป็นอาจารย์บวรศักดิ์
ส่วนกระทรวงมหาดไทยค่ะก็นายกอนุทินเองนั่งควบอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยและจะมีรัฐมนตรีช่วยสามคนทั้งคุณทรงศักดิ์ทองศรีซึ่งก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยเดิมอยู่แล้วและมีหน้าใหม่เข้ามาอย่างคุณสศิธรกิติธรกุลกับคุณศักดาวิเชียรศิลป์กระทรวงกลาโหมมีรัฐมนตรีสองท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการก็พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ส่วนรัฐมนตรีช่วยคือพลโทอดุลบุญธรรมเจริญส่วนกระทรวงอื่นๆก็ตามที่มีชื่อปรากฏไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงยุติธรรมนะคะก็เป็นไปตามโผก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังนี่ก็ชัดเจนว่าคุณเอกนิติมานั่งรัฐมนตรีว่าการควบกับรองนายกอยู่แล้วและคุณวรพักษ์เองก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพลังงานกระทรวงแรงงานสามรายชื่อนี้ก็เป็นรายชื่อที่เคยมีโผออกมาก่อนหน้านี้และพอมีประกาศแต่งตั้งก็ตามโผนั้นเลยค่ะกระทรวงคมนาคมจะนำโดยพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยแหละค่ะก็เป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนั่งควบไปกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคุณมัลลิกาจิรพันธ์วานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมนี่เป็นสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็จะมีคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการและมีจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ
จะสังเกตว่าเห็นไหมฮะกระทรวงอุตสาหกรรมปกติจะไม่มีรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
แต่ว่าครม.ยุคใหม่เนี่ยเขาจัดเป็นกระทรวงกระทรวงอ่ะอย่างกระทรวงเกษตรนี่ก็เหมือนกัน ก็มอบให้กับอ่าพรรคกล้าธรรม ก็มีรัฐมนตรีว่าการ คือร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการก็คือคุณนเรศแล้วก็คุณอามินส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นในส่วนของพลังประชารัฐก็จะมีคุณพัฒนาคุณวรโชติสุคนจรกระทรวงศึกษานะครับก็จะเป็นคุณนฤมลคุณองค์อาจแล้วก็คุณอัคราพรหมเผ่าเนี่ย ก็จะอยู่ในส่วนนี้แล้วยังมีคุณอัคราพรหมเผ่าเนี่ยจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับอุดมศึกษาก็ไม่พลิกนะฮะคือคุณชัยชนกชิดชอบครับ
คุณชัยชนกชิดชอบอยู่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ
อ่าดิจิตอล ครับผม
ในขณะเดียวกันอย่างกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาหรือแม้กระทั่งกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสามรายชื่อนี้ก็เป็นสามรายชื่อเดิมที่ปรากฏมาก่อนหน้านี้แล้วและวันนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกันคุณสุชาติก็ควบตำแหน่งรองนายกไปด้วยแต่ที่ฮือฮากันหน่อยก็น่าจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งรอบนี้มีถึงสี่ท่านด้วยกันทั้งคุณสุภมาศอิสระภักดีคุณภารดรปริศนานันทกุลคุณนภินทรศรีสันพางและคุณสันติปิยทัศน์นะคะวันนี้ทำเนียบรัฐบาลเองเขาก็มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับการถ่ายรูปติดบัตรประจำตัวของครม.แล้วนะคะก็ทุกคนก็จะต้องถ่ายรูปกันก่อนแล้วก็ไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งตอนนี้เตรียมพร้อมไม่หมดแล้วมีรายงานแจ้งว่าคณะรัฐมนตรีใหม่ก็จะต้องเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณกันในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะและหลังจากนั้นก็จะมีการเรียกประชุมครม.นัดพิเศษในวันเดียวกันเลยและก่อนที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก็เป็นธรรมเนียมละค่ะว่าจะมีการถ่ายรูปกันที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้านะคะเป็นการถ่ายรูปหมู่พร้อมกันก่อนที่จะเดินทางไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณค่ะ
ครับด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมทานะฮะประธานรัฐสภาเนี่ยก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการแถลงนโยบาย โดยบอกว่าต้องรอรัฐบาลแจ้งมาที่สภาว่าพร้อมแถลงนโยบายช่วงไหนจากนั้นวิปสามฝ่ายจะประชุมเพื่อกำหนดวันและเวลาซึ่งตนติดตามอยู่เนี่ยขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานงานจากรัฐบาลซึ่งการแถลงนโยบายเนี่ยจะต้องดำเนินการหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถยายถวายสัตย์ปฏิญาณส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กันยายนนี้เนี่ย นายวันมูฮัมหมัดนอมทาบอกว่ายังต้องรอรัฐบาลพร้อมและแจ้งต่อสภาว่าจะแถลงช่วงไหนซึ่งกรอบระยะเวลาเนี่ยมีอยู่แล้วว่าหลังจากการปฏิญาณ จะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไม่เกิน สิบห้า วันแต่ยืนยันว่าทางสภาเนี่ยจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด
วันนี้ทางโฆษกของพรรคภูมิใจไทยคุณแนนบุญธิดาสมชัยก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเหมือนกันนะคะสิ่งที่คุณแนนพูดสอดคล้องกับที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันค่ะก็คือว่าถ้าเราไปดูข้อบังคับการประชุมรัฐสภาก็ชัดเจนนะคะว่าเขากำหนดไว้แล้วว่าจะต้องบรรจุวาระการประชุมแจ้งล่วงหน้ากันห้าวันดังนั้นเดี๋ยวเรานับไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่มีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก็คาดว่าเราก็น่าจะได้แถลงนโยบายกัน ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ กันยายน หรือถ้ากรอบเวลา ยี่สิ เก้า สามสิบ กันยามันไม่ได้ ถัดไปอีกสักวันหนึ่งก็ได้ค่ะ เป็น สามสิบ กันยาจนถึง หนึ่ง ตุลาคม จะวันไหนกันแน่ เดี๋ยววิปสามฝ่ายเขาจะมีการหารือกันนะคะ แล้วก็มีข้อสรุปเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง ทางด้านของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเองก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตอนนี้ เตรียมพร้อมแล้ว และก็ร่างนโยบายเตรียมมาแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เตรียมมาตั้งแต่ช่วงที่เดินสายพบกับภาคเอกชนผู้ประกอบการต่างๆ สัปดาห์ก่อนนี้ก็พบตลาดทุน เดี๋ยวก็จะไปพบกับสมาคมธนาคารอีก ทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เพื่อจะเข้ารับหน้าที่อย่างเป็นทางการ และนโยบายอะไรที่เขียนเพิ่มเติมไปได้ ก็จะเขียนเพิ่มเติม แต่หลักๆที่จำเป็นจะต้องมีเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ส่วนมีการวางแนวทางต่างๆ หรือไม่คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้เตรียมพร้อมไว้ทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ สอง วันด้วยกัน นักข่าวเลยถามว่าทราบแล้วใช่ไหมว่าพรรคประชาชนเองเขาล็อกเป้าแล้ว ว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มอภิปราย โดยเฉพาะบางคนรัฐมนตรีบางท่านมีคดีค้างอยู่ในปปช.อันนี้ก็จะอภิปรายกันด้วย คุณอนุทินบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมาพิสูจน์กันค่ะ เมื่อมีการทำงานแล้วได้แถลงนโยบายแล้ว ทุกอย่างก็เดินหน้ากันไป อะไรที่สามารถชี้แจงได้ก็จะชี้แจงต่อสาธารณะ มีเสียงท่านนายกอนุทินท่านพูดถึงคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่ทางพรรคประชาชนบอกว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบกันค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะ นำรายชื่อทั้งหลาย ทูลเกล้า เพื่อให้ มีพระบรมราชโองการ <laughs> ก็มีการตรวจสอบ นะครับ ทุกขั้นตอนซึ่งไม่เคยมีการตรวจสอบในระดับนี้มาก่อน นะครับก็ เราใช้หน่วยงานที่ต้องตรวจสอบทั้งหมดและก่อนที่จะจะเสนอชื่อก็มีการประชุมร่วมกันที่ผู้สื่อข่าวเห็นผมไป ขนาดแอบเข้าใต้ดินแล้วยังเห็นนะนะก็ ก็ นั่นแหละครับคือการประชุมที่เราก็ทำทุกวิถีทางนะครับและ ในขณะที่ยื่นเรื่องขึ้นไปมันก็ ทุกหน่วยงานก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่เป็นปัญหานะครับ
ขณะที่โฆษกพรรคประชาชนนายพริศวัฒนศิลป์ก็บอกนะครับว่าการตรวจสอบหน้าตาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยถือว่าเป็นบทบาทของพรรคประชาชนที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านซึ่งเวทีแรกในการตรวจสอบคือการอภิปรายเรื่องคำแถลงนโยบายโดยทางพรรคมีการตั้งทีมและเตรียมอภิปรายไว้ในระดับหนึ่งแบ่งเป็นสี่หมวด หนึ่ง หมวดตรวจสอบติดตามการรักษาสัญญาตามเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ สอง เดินหน้าตรวจสอบประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยทั้งกรณีหัวสวและที่ดินเขากระโดง สาม ตรวจสอบนโยบายเฉพาะหน้าที่คิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะผลักดันทำให้คุณภาพชีวิตและปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้นเช่นโครงการคนละครึ่งรวมถึงป้องกันไม่ให้มีการใช้งบประมาณปีหกเก้าเพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองหรือตนเอง สี่ ตรวจสอบความเหมาะสมรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ประกาศและเมื่อดูจากรายชื่อก็เป็นไปตามโผซึ่งมีทั้งรายชื่อใหม่ที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนและถูกตั้งคำถามคดีหัวสวนักข่าวถามว่าให้คะแนนครม.ชุดใหม่เนี่ยเท่าไหร่ นายพริษฐ์ตอบว่าตั้งแต่เป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาแพทองธารก็ถามตลอดคุณพริษฐ์เลยบอกว่าต้องตรวจสอบนโยบายในระยะสี่เดือนคำตอบเนี่ยจะอยู่ที่ประชาชนนักข่าวก็ถามอีกว่าครม.ชุดใหม่เนี่ยประชาชนต้องให้ข้อสังเกตอะไรบ้างเขาบอกว่าคือ เอ็ม โอ เอ เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของรายละเอียดครม.เพราะเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ยืนยันว่าการทำหน้าที่ตรวจสอบครม.อนุทินจะไม่น้อยไปกว่าครม.ชุดก่อนครับ
มันมีประเด็นปัญหาเรื่องที่ว่าถ้าเราจะใช้นิติสงครามมาตรวจสอบคุณสมบัติ หรือว่าตรวจสอบเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่มันย้อนแย้งกับแนวคิดของพรรคประชาชนหรือไม่นะคะ เพราะว่าถ้าไปถามว่าคุณสมบัติของรัฐมนตรีนั้นมันไม่ถูกต้อง ก็ต้องไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมคะ ทีนี้พรรคประชาชนเขาไม่เคยเห็นด้วยกับแนวทางแบบนี้อยู่แล้ว คุณพริษฐ์ก็เลยอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่า เรื่องนี้ถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตอะไรก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องยื่นตรวจสอบกันคงจะละเว้นไม่ได้ แต่ถ้าไปตรวจสอบเรื่องจริยธรรม อันนี้อาจจะเป็นความเห็นที่แตกต่างกันสักหน่อย เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณเศรษฐาคุณแพทองธารเองเนี่ยพรรคประชาชนเองเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้นิติสงครามตรงนี้ เอาเป็นว่าเขาจะเลือกตรวจสอบเป็นประเด็นประเด็นกันไปนะคะ มีเสียงของคุณไอติมพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลด้วยค่ะ
แต่อย่างที่ผมย้ำแหละครับคือก็ต้องตรวจสอบทั้งในเชิงของนโยบายนะครับว่านโยบายที่ จะมีการแถลงออกมาเนี่ยแม้เป็นระยะเวลาสั้นภายในสี่เดือนเนี่ยแต่จะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่มันเร่งด่วนสำหรับพี่น้องประชาชนได้ตรงจุดหรือไม่นะครับรวมไปถึงรายชื่อรัฐมนตรีเนี่ยผมก็เกริ่นไปแล้วนะครับว่าก็มีหลายรายชื่อที่เป็นรายชื่อเดิมที่ก็เคยอยู่ในครม.ตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาและก็คุณแพทองธารที่เราก็ยังคงตั้งคำถามถึงความเหมาะสมอยู่นะครับดังนั้นก็ถ้าถ้าเป็นสำหรับรายชื่อบุคคลเหล่านั้นก็คะแนนเท่ากันแหละครับเคยให้คะแนนประชาชนคิดว่าควรจะได้คะแนนแบบไหนในสมัยก่อนในเวลานี้ก็น่าจะเป็นคะแนนพอๆกันครับ พรรคประชาชนเรายืนยันนะครับว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของเรายังคงเป็นเหมือนเดิมตรวจสอบรัฐบาลคุณเศรษฐาอย่างไรตรวจสอบรัฐบาลคุณแพทองธารอย่างไรก็จะตรวจสอบรัฐบาลคุณอนุทินแบบนั้นเช่นกันนะครับผมคิดว่าก็ให้การกระทำในช่วงสี่เดือนข้างหน้าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความจริงใจของพรรคประชาชนตรงนี้ครับคือผมคิดว่าใน เอ็ม โอ เอ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ รายละเอียดเรื่องของครม.นะครับเพราะว่าเรายืนยันว่าเราทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านนะครับแต่ผมก็ยืนยันว่าการตรวจสอบครม.คุณอนุทินเข้มข้นไปไม่น้อยไปกว่าการตรวจสอบครม.คุณแพทองธารและก็คุณเศรษฐานะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนตรวจสอบรัฐบาลคุณแพทองธารกับคุณเศรษฐาเราก็ใช้กลไกต่างๆของสภาในการตรวจสอบก็ไล่ไปตั้งแต่กระทู้สดทุกสัปดาห์ญัตติด่วนด้วยวาจาการใช้กลไกกรรมาธิการแล้วก็ไต่ระดับไปจนถึงสูงสุดก็คือการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ยังคงมาตรฐานเดิมนะครับในการตรวจสอบการทำหน้าที่ของครม.คุณอนุทินเท่ากับครม.คุณแพทองธารและก็คุณเศรษฐา
แนวทางทางการเมืองของพรรคประชาชนตอนนี้ไม่ได้อุ้มพรรคภูมิใจไทยอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มีการอุ้มใครทั้งนั้นครับ แล้วความจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนให้คิดแบบนี้นะครับว่า เราทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม สิ่งที่ความจริงแตกต่างไปจากเดิมคือปัจจุบันครม.คุณอนุทินเนี่ยมีเสียงในสภาน้อยกว่าสมัยครม.คุณแพทองธารกับครม.คุณเศรษฐาดังนั้นเนี่ยถ้าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแม้ว่าอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันในบางประเด็นเนี่ยแต่ถ้าจุดร่วมตรงไหนที่เรามีร่วมกันนะครับในการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยจะทำให้ฝ่ายค้านมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการตรวจสอบครม.คุณอนุทินมากกว่าที่เราอาจจะเคยมีสมัยครม.คุณแพทองธารคุณเศรษฐาด้วยซ้ำนะครับแล้วถ้าพูดถึงวาระกฎหมายเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนที่สภาก็อาจจะสังเกตเห็น ว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่ามีการพิจารณากฎหมายหลายฉบับที่ถูกเสนอโดยพรรคประชาชนหรือว่าพรรคที่อาจจะไม่ได้อยู่ในรัฐบาลณเวลานี้ เยอะเป็นพิเศษนะครับอันนั้นก็เป็นผลลัพธ์มาจากการที่เรามีรัฐบาลเสียงข้างน้อยจินตนาการง่ายๆคือครม.เสนอกฎหมายอะไรมาเนี่ยถ้าพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยผ่านไม่ได้นะครับ
ส่วนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มีการจัดกิจกรรมรำลึกครบรอบ สิบเก้า ปีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ซึ่งในงานเสวนามีหัวข้อ สี่ เดือนนี้ชี้ชะตาการเมืองไทย โดยนายธนาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยก็ร่วมเป็นหนึ่งในวิทยากร ในช่วงหนึ่งของการเสวนาเนี่ยมีการตั้งคำถามขึ้นมาว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นจริงภายใน สี่ เดือนหรือไม่ นายธนาธรตอบว่าเหตุเดียวที่ตนเชื่อว่าจะไม่มีวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คือการมีชีวิตรอดของภูมิใจไทยเอง ถ้าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลอยู่ต่ออีก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ภูมิใจไทยจะได้อะไร จะเสียอะไร แรงจูงใจทางการเมืองของภูมิใจไทยคือความต้องปรับภาพลักษณ์ของตัวเอง ในอนาคตภูมิใจไทยต้องเป็นพรรคใหญ่ ดังนั้นถ้ามองในแง่นี้วิธีของภูมิใจไทยจึงไม่ใช่การอยู่ต่ออีกเดือนหรือปี แต่คือการทำตามสัญญาเพื่อเป็นพรรคใหญ่แทนที่พรรคประชาธิปัตย์ หรือพรรคเพื่อไทยสมัยก่อน ด้วยเหตุนี้ ตนจึงไม่คิดว่าจะมีวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่าทางเทคนิคอาจเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นได้ จนอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น ซึ่งถึงจุดนั้นก็ต้องดูว่าการเลื่อนการยุบสภาออกไปมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่ครับ
แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นเหมือนกันเมื่อ Facebook ของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพออกมาเป็นภาพที่คุณอนุทินนั้นนั่งรับประทานอาหารคู่กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเจ็ด ท่านนายกอนุทินท่านก็โพสต์ข้อความระบุว่าได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์และคุณค่ามากมายจากท่านนายกอภิสิทธิ์ การพบกันครั้งนี้ของนายกอนุทินกับอดีตนายกอภิสิทธิ์ มันเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่มีคนพูดถึงกันมากนะคะว่าอยากจะให้คุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กันอีกครั้งหนึ่งจะได้ฟื้นฟูศรัทธาจากประชาชนกลับมาได้ พอนักข่าวเห็นภาพนี้เลยไปถามนายกอนุทินค่ะว่าเหตุใดจึงมีภาพรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันแบบนี้คุณอนุทินบอกว่า ได้เชิญคุณอภิสิทธิ์มาร่วมรับประทานอาหารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะนานๆทีก็จะกินข้าวร่วมกันอยู่แล้วและในครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์เองก็ให้เกียรติแวะมารับประทานอาหารด้วยตนเองซึ่งระหว่างที่รับประทานอาหารร่วมกันก็มีการพูดคุยกันหลายเรื่องค่ะเพราะว่ารู้จักกันมานานแล้วหารือกันหลายเรื่องและยินดีที่ได้มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยส่วนในอนาคตจะมีโอกาสร่วมมือทางการเมืองกันหรือไม่นั้นคุณอนุทินบอกว่าพรรคพวกเมื่อเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็สามารถพูดคุยกันได้ขออย่าเพิ่งไปโยงว่ามันจะเป็นการเมืองเลยค่ะเอาเป็นว่าสถานการณ์อันสั้นของรัฐบาลนี้คุณอภิสิทธิ์เองบอกยินดีจะพูดคุยด้วยทุกเรื่องยินดีที่จะให้คำแนะนำที่มีคุณค่ามีเสียงท่านนายกอนุทินพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะไปฟังค่ะ
ผม เชิญ ท่านทานข้าวปกติ นานๆนานๆทีเราก็ทานข้าวด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะอ่าได้มีการ
วันนี้ท่านก็ ท่านก็ให้เกียรติผมท่านก็ แวะมาทานข้าวกับผมตอนตอนเที่ยงเนี่ยนะ
ท่านได้แนะ ค่ะท่านท่านได้แนะนำพูดคุยถึงการบริหาร
แล้วก็คุยกันคุยกันหลายๆเรื่องจริงๆรู้จักกับท่านมาตั้งนานแล้วนี่
ค่ะ อืม
แล้วก็หารือ กันหลายๆเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็น เป็นเรื่องของท่านก็แสดงความยินดีกับผมให้กำลังให้กำลังใจผมครับ
มันอ่ามีโอกาสอ่าเรื่องของการร่วมมือทางการเมืองอะไรด้วยกันไหมคะท่าน
อย่าไปคุยคนเจอกันเพื่อนเพื่อนกันพรรคพวกเจอกันมันไม่จำเป็นต้องต้องเป็นเรื่องการเมืองทุกเรื่อง
อืม
อ่าในสในสถานการณ์อันสั้นนะคะท่านอภิสิทธิ์ได้มีการบอกได้มีการบอกบอกอะไร แบบแนะนำคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คุย แทบทุกเรื่องแล้วก็ทุกๆเรื่องที่ท่านพูดท่าน ให้คำแนะนำมามันก็เป็นเรื่องที่มีคุณค่าทั้งนั้น
สมัยที่คุณอนุทินและก็กลุ่มภูมิใจไทยเนี่ยอยู่พรรคพลังประชาชนนะเนาะก็โหวตให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก แล้วก็ออกมาตั้งพรรคภูมิใจไทยนะฮะตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกนะฮะ อ่ะความเคลื่อนไหวอีกอันหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ คือช่วงสายวันนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเดินทางมาสักการะแม่พระธรณีบีบมวยผมที่พรรคประชาธิปัตย์หลังยื่นหนังสือลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเช้าวันนี้จากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลในการลาออกว่าเพื่อไปตามหาความฝันที่พรรคประชาธิปัตย์เคยมอบให้ในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเรื่องน้ำเพื่อเกษตรกรที่ยั่งยืนเพราะเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้จะนำพาประเทศได้ซึ่งเป็นเรื่องสานต่อจากพรรคประชาธิปัตย์เมื่อถามว่าทำไมทำฝันนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้คุณหญิงกัลยากล่าวว่าเวลาของตนน้อยลงแล้วอยู่ได้อีกไม่กี่ปีรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีประโยชน์จึงต้องทำตัวให้มีประโยชน์อย่างไรก็ตามตนรักและเคารพพรรคประชาธิปัตย์มาตลอด ยี่สิบห้า ปีไม่เสื่อมคลายทั้งนี้ ตนได้เข้าไปลานายชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าพรรคซึ่งนายชวนอวยพรให้ประสบความสำเร็จครับ
ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองก็เดี๋ยวจะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่กันนะคะ สิบแปด ตุลาคมค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมีหลายคนถามเหมือนกันว่าที่ลาออกกันไปจะไปอยู่พรรคการเมืองไหนบ้าง หรือใครไปจับมือกับใครแล้วบ้าง ก่อนหน้านี้อย่างกลุ่มของทางคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าไปอยู่ตรงไหนยังไง แต่ว่าของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันว่าจะไปอยู่กับคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เพราะว่าคุณสุชัชวีหรือว่าดรเอเตรียมตั้งพรรคใหม่มาแล้ว ชื่อว่าพรรคไทยก้าวใหม่ ทางคุณหญิงกัลยาเองก็ยอมรับนะคะว่าได้คุยกับดรเอมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพรรคของดรเอเองก็เป็นหลักฐาน เป็นหลักเป็นฐานหนึ่งเหมือนกันที่จะเปิดตัวกันเร็วๆนี้แล้ว มีที่ทำการพรรคอย่างชัดเจนอยู่ย่านรัชดาภิเษกส่วนการเปิดตัวหรือว่าการเตรียมความพร้อมของพรรคใหม่ อย่างพรรคไทยก้าวใหม่นี้ มันจะทันต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมีขึ้นในอีกสี่เดือนข้างหน้าหรือไม่นั้น ทางคุณหญิงกัลยาบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปถามดรเอเองค่ะ ว่าตอนนี้คืบหน้ายังไง แต่ส่วนตัวยังเชื่อมั่นนะคะว่าทันอยู่ ส่วนบุคคลที่จะเข้ามาร่วมงานกับพรรคใหม่ที่ทางดรเอนั้นตั้งขึ้นจะมีใครเพิ่มเติมอีกหรือไม่นั้น คุณหญิงกัลยาบอกว่าเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมคนจากทุกกลุ่มเลยค่ะ และจะเน้นให้ความสำคัญกับการศึกษา เพราะจะได้มาร่วมแรงร่วมใจกันพาประเทศชาติพ้นวิกฤตค่ะ